กลับมาอีกแล้วครับกับเกมผีในช่อง BosChoo นะครับที่ไม่ได้เล่นมาเป็นเวลายาวนานยาวนานนะครับวันนี้เราก็กลับมากับเกมที่มีชื่อว่า Truth of Beauty Witch นะครับหรือว่าแปลว่าความจริงของแม่มดงามนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นเกมที่คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับซีรีส์เดียวกันนะครับซึกุเนฮิก็เป็นเกมที่ชื่อว่า Evil God Korone นะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปนั้นนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยมันก็ชี้ไปยังคลิปนั้นเองนะครับเอาละครับแม่ ไม่ได้เล่นเกมผีมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับตอนนี้เราก็เริ่มเล่นเลยละกันอะไรคือแม่มดงามมันคือคำที่เอาไว้พูดถึงหญิงสาวแก่ฮาวชูมารีนคือคนที่ผ่านกาลเวลามานานแล้วก็ได้กลายมาเป็น Beauty Witch แล้วอะไรคือความลับของความสวยของเธอล่ะความจริงนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยโอ้โหเนื้อเรื่องนี้มัน รุ่นใหญ่จังเลยนะครับ Truth of อะไรเหรอ Truth of Beauty Witch อ๋อเป็นชื่อเกมนะครับก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับเราเนี่ยก็จะได้เดินไปทางซ้ายไม่ก็ทางขวานะครับแต่ว่าคอนเซปต์หลักของเกมนี้น่าจะเป็นโจรสลัดหรือเปล่านะครับเฮ้อฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยตัวละครนะครับคล้ายๆกับตัวที่เราเล่นไปคลิปที่แล้วเลยนะครับเสียงผู้หญิงนะครับอ่ะห้อยทางนี้อะไรเนี่ยเอาเลยครับเดินไปเลยเหมือนกับว่าจะมีสาวนะครับเรียกเราไปเดินผ่านเสานะครับเสาแรกเนี่ยก็จะมีพวกสติกเกอร์แล้วก็ใบปลิวอะไรอย่างนี้ติดอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีตะขอด้วยอ่ะมีตะขอมีนกนะครับบินผ่านนะครับมีส้มสามลังนะครับเรียกลังหรือถังเนี่ยส้มสามถัง บรรยากาศดูเป็นช่วงเย็นนะครับนกกำลังบินกลับรังโอ้โห ดีนะเนี่ยคนนี้ Beauty Witch คนนี้หรือเปล่ายินดีต้อนรับขึ้นมาบนเรือของฉันนะเจ้าโจรสลัดมือใหม่โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะใช่ไหม นี่เธอคือ ฉันเนี่ยคือกัปตันของเรือลำนี้ฮาชูมารีนอ่าโอ้โหฮาชูมารีนแซ่บเหมือนกันนะเธอเนี่ยให้ฉันพานายทัวร์แบบเร็วๆหน่อยละกันนะ มาทางนี้เร็วตามฉันมาได้เลยครับกัปตันโอ้โห เราจะได้สวีทกับกัปตันหรือเปล่าเนี่ยเข้าไปในห้องกันสองต่อสอง รวมกันเป็นสี่ <laughs> Crew cabin ครับลงไปข้างล่าง crew cabin ก็เหมือนกับเป็นที่พักของลูกเรือนะครับอ่า deck ก็คือดาดฟ้าเรือโอเคเราลงมาแล้วนะครับดนตรีนี่คือการผจญภัยสุดๆเลยนะครับเอาล่ะให้ฉันพานายดูรอบๆเรือแล้วกัน เออเธอทำอะไรเนี่ย กัปตันครับกัปตันทำอะไรแล้วครับเธอจะต้องรู้ ทุกๆอย่างว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ทำความสะอาดซักผ้า ทำอาหาร โอ้ แล้วก็อย่าลืมนะว่ามีผลไม้อีกมากมายเลยฉันเนี่ยมีงานให้นายทำมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็มาหยุดที่ crew room นะครับนี่น่าจะเป็นห้องพักของเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับกัปตัน เฮ้ยโอเคนี่คือห้องของเธอ กัปตันครับขอบคุณนะครับ ว่าแต่จะไม่เข้าไปส่งเพิ่มหน่อยละครับเออเศร้าจังเลยเฮ้ยนี่คือห้องของกัปตันแน่เลยห้องของฉันอยู่ตรงนี้ข้างๆกันเลยแต่อย่าแอบดูนะโอเคครับผมจะไม่แอบดูสัญญาด้วยเกียรติลูกผู้ชายเลยครับอ๋อนี่คือเสียงของการแอบดูหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับนี่ผมน่าจะต้องอ่ากินข้าวน่าจะเป็นฉากกินข้าวหรือเปล่า นี่คือมีแค่ผมกับกับกัปตันสองคนเหรอใช่ไหมเนี่ย คือที่เดินมามันก็มีแค่ห้องของผมกับกัปตันนะโอ้โห อาหารมื้อนี้น่ากินเป็นบ้าเลยโอ้ฉันอยากรู้จังเลยว่ากัปตันมารีนเนี่ยเป็นคนเตรียมอาหารพวกนี้หรือไง ทำไมมันดีขนาดนี้เนี่ยจริงดี งอมงอมงอม ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฉันจะต้องใช้เวลาต่อจากนี้กับกัปตันมารีนที่น่ารักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่ ทำไมไม่มีคนอื่นอยู่เลยล่ะ นั่นน่ะสินี่ก็เป็นคำถามที่ผมเนี่ย สงสัยเหมือนกันนะครับหืมเอาละ ดนตรีแห่งความสงบมันได้จบลงแล้วรู้นั่น กัปตันบอกว่าอย่าแอบดูยังไงล่ะ อย่า นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดว่าใช่หรือเปล่าใช่ ฉันเนี่ย สามารถ มองไปห้องกับกัปตันจากตรงนี้ได้จริงๆเหรอ เฮ้ยกัปตันเขามีความลับอยู่นะอย่าเข้าไปดูเชียวนะ BosChoo ไม่ได้นะเอาแล้วโอ้โหห้องกัปตันทำไมมันเป็นปูนวะ อึ๊บชะเง้อไปแล้วครับ อะไรอ่ะ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย อุ๊ยอา ตกใจ เอ้ากัปตันเหรอผมไม่รู้แน่ ฉันบอกนายว่าอะไรตะเกียอย่าแอบดูยังไงล่ะเออเออผมขอโทษครับหน้าตาอันน่ารักของเธอนั้น อยู่ใกล้กับฉันเพียงไม่กี่นิ้วเอง ไม่แปลกเลยที่ฉันไม่อยากนอนเลยคืนนี้ คืออะไรเหรอเพื่อน สงสัยจะฝันถึงกัปตันนะดีใช่ไหมล่ะ เอาแล้ววันต่อมา วันแรกมันก็ไม่ดูมีอะไรผิดปกติเลยนะมันจะมีเรื่องราวอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นหรือเปล่า หวังว่ากัปตันคงจะน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับ เอาละวันที่สองแล้วมา วิว เฮ้อ มันเป็นงานที่หนักเหมือนกันนะเนี่ยที่ฉันจะต้องทำงานนี้ทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวฉันอยากรู้จังเลยว่าทำไมถึงไม่มีคนอื่นอยู่บนเรือนี้เลยนะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะไปบอกกัปตันแล้วกันว่าฉันเนี่ยเสร็จแล้ว กัปตันครับงานทั้งหมดเสร็จแล้วครับ บรรยากาศก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับก็เป็นมีโคมไฟเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีส้มมีเสานะครับมีสติกเกอร์ติดเหมือนจะมีสติกเกอร์มากขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจอันนี้เพื่อนๆย้อนไปดูให้หน่อยละกันคือผมพูดไปแล้ว เดินทางมาปกตินะครับมีปืนใหญ่เอ้ยรอบรอบแรกมันมีปืนใหญ่ด้วยเหรอผมไม่ทันสังเกตนะครับน่าจะเป็นตุ๊กตาของกัปตันหรือเปล่าตอนแรกมันไม่มีนะไอตัวเนี้ย ใช่ไหม อืมโอเค อุ๊ย มีเสียงกรอกครับ กรอกแรก เสียงนั้นคืออะไร เสียงกัปตันหักนิ้วหรือเปล่า กัปตันครับงานเสร็จแล้วครับ โคตรเหนื่อยเลยกัปตัน เฮ้ย อะไรอะ กัปตัน โอ้โหมองไกลมาก มารีนรูมครับมองไปที่ห้องกัปตันอีกแล้ว แค่เนี้ย ไม่พูดด้วยมองไปเฉยๆอย่างนั้น จริงๆนะ ทำไมไม่มี ลูกเรือคนอื่น ยกเว้นฉันอยู่ที่นี่ล่ะ มึงทำไมไม่ถามเขาเลยล่ะฮะ BosChoo ไปลูกเรือ BosChoo มาแล้ว อะไรอะ ใครอะตะเกีย ก็ลูกเรือคนอื่นยังไงล่ะ เอ๊ะหรือว่า คนที่อยู่เอ้ยไม่ใช่หุ่นหุ่นที่อยู่แถวๆนี้ทั้งหมดคือเคยเป็นลูกเรือมาก่อนหรือเปล่าเว้ย ตอนนี้คือหกโมงแล้วนะครับหกโมงตรงเลย ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งจริงแล้วอะ มาอีกแล้วไอ้สัญลักษณ์นี้ไอ้สัญลักษณ์ ไอ้ สะกดจิต เอาละครับหน้าตาผมเหวออีกแล้วเฮ้อ นั่นคือกระดิ่งโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ โอ้ใช่เลย ฉันต้องไปโรงเรียนเอ้า เฮ้ย จับเอาไว้ นี่ไม่ใช่โลกที่นายเนี่ยควรอยู่ นายกำลังทำอะไรเหรอ เออ เฮ้ยไอหุ่นพวกนั้นมันหายไปได้ด้วยว่ะ ทำไมอย่างนั้นน่ะ กัปตันครับ ก็ ผมจะมาบอกกัปตันไงว่ากัปตันมารีน เดี๋ยวนะนี่เธอ ออกมาจากห้องฉันอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ เออเออผมแค่ ผมกำลังจะมาบอกว่าผมทำงานเสร็จแล้วอะครับ อืม เฮ้ยเว้ย เนี่ยทุกคนเหมือนจะกลัวกัปตันหมดเลยนะครับทำไมล่ะ กัปตันคุณมีความลับอะไรซ่อนอยู่อย่างนั้นเหรอ ออเรนจ์ ส้ม เดินมาแล้ว วันนี้กินอะไรกันดีครับกัปตัน ทำงานได้ดีมาก ฉันเนี่ยเอาดินเนอร์ไปไว้ที่ห้องเธอแล้วนะ กินให้หมดด้วยล่ะ ได้ครับกัปตัน โอ้ เธอทำอาหารให้ฉันอีกแล้วเหรอวันนี้ กัปตันอะไรทำอาหารให้ลูกน้องด้วย ใจดีจังเลย อย่าบอกนะว่าเดินไปส่งอีกอะ นั่น เอาละตอนนี้ ให้ฉันพานายไปที่ห้องละกัน งี้ ไอ้พวกนี้มันแปลกๆนะ เฮ้ย เหมือนกัปตันก็เห็นนะครับ ว่ามีพวกไอ้พวกนี้โผล่มา เหมือนตอนเนี้ยตัวเราอะเขินอยู่ แต่ว่ากัปตันอะเหมือนรู้แล้วว่าไอ้พวกเนี้ยปรากฏตัวออกมานะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะปรากฏออกมาทำไม ผมว่าที่น่ากลัวตอนเนี้ยไม่ใช่ไอ้หุ่นพวกนั้นแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นกัปตันมากกว่า เฮ้ย นายเป็นคนที่ทำให้นาฬิกามันดังอย่างนั้นเหรอ บ้านาฬิกามันต้องดังของมันเองสิครับ ฮะ อะไรนะครับ ผมไม่ได้ทำ ผมจะทำได้ยังไง นาฬิกามันก็ดังตอนหกโมงสิ ไม่ครับ ผมรู้สึกว่าตุ๊กตาพวกนั้นทำครับ อ๋อ โอเค โอเค นายเนี่ยไม่ต้องไปทำความสะอาดนาฬิกานั่นนะ อย่าไปทำความสะอาดอะไรก็ตามที่ฉันเนี่ยไม่ได้สั่ง เออ โอเคครับ ได้เลย อุ๊ย เดินไปไวด้วย ไอ้ตุ๊กตาเอ็งโดนแน่ อือ เข้าไปกินข้าวเถอะเพื่อน อย่าไปใส่ใจเลย วันนี้มีอะไรกินนะ น่าจะเป็นเมนูเดิมๆหรือเปล่า กัปตันนี่เขาก็ใจดีกับเราเหมือนกันนี่นา วันนี้จะได้กินอะไร ลองดูซิ โอ้โห ปลา อาหารญี่ปุ่นอย่างกันเหรอ โอ้โห ภาพเรียวมาก <laughs> ส้มอย่างเรียว ทำไมมันสุขภาพดีขนาดนี้เนี่ย งำงำงำ สุขภาพดีมันก็ดีอะนะ แต่มันก็น่าเบื่อดิ ฉันอยากกินเนื้อ ฉันเป็นลูกเรือโจรสลัดนะเว้ย แต่ก็อีกครั้งหนึ่ง ที่ฉันเนี่ยสงสัยว่าทำไมฉันคือลูกเรือคนเดียวที่อยู่ที่นี่ ทำไมไม่ถามเขาล่ะ ในห้องเรามีส้มนะครับ แล้วก็มีรูอีกแล้ว อยากดูหรือเปล่ารอบเนี้ย หรือว่ายังไง เฮ้ย ฉันอยากรู้จังเลยว่า มีลูกเรือคนอื่นอยู่ที่ห้องกัปตันหรือเปล่า บางทีฉันอาจจะเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ เดี๋ยวก็โดนกัปตันตีหรอกนะ เอาอีกแล้ว ชะเง้ออีกแล้ว ต้องกลืนน้ำลายทุกครั้งด้วยนะครับ ก่อนที่จะชะเง้อเข้าไปดูเนี่ย นั่น อ่า กัปตัน ขอโทษครับ ที่แอบดู ขอโทษครับที่แอบดูอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย กัปตันไม่พูดอะไรวะรอบนี้ กัปตันมารีนครับ เออ กัปตันไม่พูดว่ะ Push with your finger จิ้มตากัปตันเหรอ โอเคอะจิ้มไปก็ได้ จิ้มตากัปตันดู คืออะไร เชี่ยมันเป็นแค่รูปครับ อะไรกัน นั่นคือเป็นแค่กระดาษรูปกัปตันอย่างนั้นเหรอ แล้วมีเสียงเดินด้วยนะครับ เออเออมีใครบางคนกำลังมา ทำไมกัปตันถึงมีรูปของเธอตัดออกมาด้วย เกิดอะไรขึ้นกับเธอ วันที่สาม เฮ้ย นอนคิดอยู่ครับ หรือว่ากัปตัน จะเป็นกระดาษนะ เฮ้ย จะไปใช่ได้ยังไง ฉันฝันเห็นสแตนของกัปตัน ผมรู้สึกว่าสำหรับภาคนี้นะครับ Truth of Beauty Witch เนี่ย ค่อนข้างที่จะดำเนินเรื่องค่อนข้างช้านะ สองวันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสองวันที่นานด้วยนะ แล้วก็ยังไม่เจอกับอะไรที่หลอนสักเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เห็นอย่างเดียวเนี่ย ก็คือผมมีร่มได้ยังไง <laughs> ไม่ใช่ ก็คือตุ๊กตานะครับ มีอะไรบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเรือนี้นะ ทำไมไม่มีคนอื่นเลยนอกจากฉัน โอ้ยเหนื่อยเว้ย ถามไม่หยุดเลย และจากนั้นก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่ห้องของกัปตันอีกด้วย แล้วก็กระดาษรูปกัปตันมารีนนั่น กัปตันมารีนมีจริงหรือเปล่า ฉันจะต้องไปหาความจริงให้ได้ ไปเลย ไปหาความจริงมา ผมรู้สึกว่าสติกเกอร์มีเยอะขึ้นจริงๆครับ ตอนนี้สติกเกอร์นี่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ส้มยังคงเหมือนเดิม มีตะขอเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ไม่มีเลยคือ คือนก แต่ว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับ เฮ้ย มันจะเป็นเงา แต่เป็นเงาอะไรผมดูไม่ออก เพื่อนๆเดาได้ไหม ก่อนที่เพื่อนๆจะดูเฉลยอะ เพื่อนๆสามารถเดาได้ไหมว่ามันคือเงาอะไร โอ้โห ตอนนี้คือตุ๊กตานะครับ โดนจับมัดไปหมดแล้ว คือยังไงอะ โอ้โห น่าหลอนมาก คือถ้าตุ๊กตาพูดไม่ได้เนี่ย ก็ไม่น่าจะโดนจับมัดปากเลยครับ หรือว่าจริงๆแล้ว ตุ๊กตาพวกนี้นั้น เป็นอย่างที่เราคิดไว้ว่าเขาเคยเป็นลูกเรือมาก่อน แล้วก็ถูกจับไปเป็นตุ๊กตานะครับ นี่ไงโดนจับมัดอีกแล้วครับ ตุ๊กตาพวกนี้ อื้อ ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยหรอ รู้พูดยังไงได้ยังไงเล่า มีเสียงกึกกักกึกกักเลยครับ ว้าย เออ ไม่เป็นไรนะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็หาย เรื่องโดนห้อยหัวมามันเป็นเรื่องธรรมดาอ่ะเรียบร้อยลงน้ำไปแล้ว แล้วก็สภาพเรือนะครับ ตอนนี้คือแย่มากๆเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เรื่องแย่ๆจะเกิดกับตุ๊กตาทั้งนั้นเลยนะครับ มิอะไรอ่ะ มิอะไรเอ่ย มีกูกา เมกูกากิ เมซุ เมซุ เม เมสึกากิ คืออะไรวะ โอ้โห มีเสียงเลอด้วยนะครับ กัปตันกินโค้กเยอะไปนะ นาฬิกานั่นพังซะแล้ว เมื่อวานตอนที่ฉันได้ยินเสียงกระดิ่งนั่น ฉันได้ยินอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความทรงจำของโลกอีกโลกหนึ่ง กลับมายังฉัน อยากรู้จังเลยว่ามันคืออะไร นายทำอะไรอยู่เหรอ ผมเหรอครับ ก็กำลังเข้าห้องครับ กัปตัน ผลไม้นี่เหมือนจะเริ่มเริ่มเน่าเริ่มเสียนะครับ แล้วก็กัปตันเนี่ย มีกัปตันคนเดียวแหละที่ดูไม่เน่าไม่เสียกับคนอื่นนะครับ สภาพเราก็ดูแย่ๆเหมือนกันนะ กัปตันมารีน ทำไมเงาของเธอเป็นอย่างนั้น เอากัปตันมารีนแก่ซะแล้วครับ เฮ้อ กะกะกัปตันครับ กัปตันมารีน คืออะไร แล้วเราต้องเดินไปหาเขาเหรอ ทำไมไม่โดดน้ำลงไปล่ะ โดดไม่ได้นะครับ กลางมหาสมุทรโดดไปก็ตุยเลยนะครับเว้ย คือตัวละครหุ่นทุกตัวตอนนี้เนี่ย โดนจับมัดไว้หมดแล้วนะครับ ไม่สามารถพูดได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขานั้นซ่อนอะไรไว้ เอ้า กัปตันกลับมาเป็นสภาพเดิมแล้วเหรอครับ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของเธอน่ะ กัปตันมารีนครับ เมื่อเมื่อกี้นี้คุณดูแก่นะครับ ฮะ หยาบคายที่สุด เห็นไหม ฉันก็น่ารักในแบบของฉัน ใช่ไหม เอออะไรอะ กัปตัน เออ ผมหมายถึง โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว เธอคงจะเหนื่อยมากสินะ งั้นก็วันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้ ไปพักผ่อนเถอะ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ กัปตุย เฮ้ย แต่วันนี้กัปตัน <laughs> วันนี้กัปตันไม่มาส่งเรานะครับ อะไรกัน ทำไมหัวกัปตันมันดูงอก กัปตันมาลีนเนี่ย ยังเด็กอยู่จริงๆหรือเปล่า อย่าบอกนะว่านี่คือวันที่สาม อ๋อ วันที่สามอยู่แล้วนี่ว่า วันนี้กัปตันมาลีนทำอะไรให้เรากินครับ ดูเหมือนจะเป็นข้าวเปล่าแล้วก็มีส้ม มีอะไรเพิ่มไหม มีส้มเน่า นี่มันอาหารบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่เหมือนกับอาหารที่ฉันคิดว่าควรจะเป็นอาหารของพวกโจรสลัดเลย แต่อย่างน้อยเราก็กินนะครับ เฮ้อ ฉันเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ ฉันน่าจะต้องกินอะไรที่มันดีกว่านี้ เดี๋ยวนะ นี่ฉันเรียกตัวเองว่าเป็นเด็กมัธยมปลายอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเรากำลังฝันอยู่ครับ เกิดบ้าอะไรขึ้นในเรือนี้เนี่ย กัปตันมาลีนยังเป็นเด็กจริงๆหรือเปล่า ย้อนกลับไปตอนนั้น ฉันเห็นว่าเธอแก่ นั่นคือสิ่งที่ฉันเห็นจริงๆไหม และที่แปลกไปกว่านั้น ฉันล่ะ ฉันคือฉันหรือเปล่า สงสัยอะไรเนี่ย อุ๊ย เห็นรูอีกแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผลไม้เริ่มเน่าแล้วนะครับ ทุกๆอย่างที่เคยดูสดใสวันแรกที่เราเข้ามาเนี่ย ตอนนี้ดูไม่สดใสอีกแล้วนะครับ กัปตัน กัปตันส่องผมเลยเหรอครับเนี่ย อะไรกัน เฮ้ย เว้ย เจ๊ หญิงแก่นั่นฉันหมายถึงกัปตันมาลีน เธอมองมาที่ฉัน พร้อมกับเสียงแห่ อย่าบอกนะว่าเธอเนี่ยส่องดูฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันคิดมาตลอดว่าฉันเนี่ยแอบดูเธอแต่จริงๆแล้ว เธอแอบดูฉัน นี่มันหลอนเป็นบ้าเลย เหมือนกับว่าเธอเนี่ยสอดส่องดูฉันตลอดเวลา เดาว่าฉัน คงจะต้องไปนอน แล้วก็แกล้งว่าฉันไม่รู้ตัว จะเกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย หลอนครับหลอน ค่ำคืนนี้นะครับคืนที่สามแล้วใช่ไหม คือตุ๊กตาเนี่ยโดนปิดปากไปหมดแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะได้เจอต่อจากนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเจอด้วยตัวของตัวเองนะครับเฮ้ยแต่ส้มมันไม่เน่าแล้วว่ะมันหมายความว่ายังไงเน่าบ้างไม่เน่าบ้าง หญิงแก่คนนั้นยังมองอยู่อีกเหรอ คือ ดูตลอดเลยเหรอเอ้ยอะไรอะ เหมือนจะเป็นน้ำหอมหรือเปล่า เฮ้ยใช่ มันเหมือนเป็นสเปรย์อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคือน้ำหอมหรือว่าอะไร อาจจะเป็นแก๊สที่ทำให้เราสลบหรือเปล่า มาเลยครับ The Hex Day นะครับเป็น signature ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ วัน วันวินาศสันตโลวันแย่วันตึง วันเศร้า วันหลอน วันอะไรเฮ้ย เฮ้ยตื่นได้แล้ว อะไรครับ มีใครเรียกผม โอ้ my god ผมโดนมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็คือ ลูกเรือที่มีทรงผมเหมือนกับ ตุ๊กตาพวกนั้นเลยอะไรกันเนี่ย บ้าอะไรขึ้นที่นี่ เฮ้ยเงียบๆไว้ กัปตันมาลีนจะได้ยินนายนะ เอาแล้วไง อะไรครับ กัปตันจะมาแล้ว อ๋อนี่คือห้องกัปตันแน่เลยเพราะว่ามันมีมันเป็นมันเป็นอิฐนะครับผนังเนี่ยเป็นอิฐเออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เอาล่ะนายฟังดีๆนะ นี่ไม่ใช่โลกที่นายเนี่ยจากมา นี่คือต่างโลกจริงๆเหรอแล้วยังไงต่อ ใช่แล้ว เธอพาพวกเรามาที่นี่ ในโลกของโจรสลัด เธอพาผู้คนบนโลกแห่งความเป็นจริงเข้ามาแล้วพวกเราก็คือตัวละคร ที่เธอเนี่ยกำหนดขึ้นมาโอ้ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย แล้วเธอต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอฉันก็ไม่รู้แน่นอนเหมือนกันนะแต่ว่าเธอเนี่ยจะพยายามทำให้นายเซ็นสัญญาบ้าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันน่ากลัวมากๆสัญญาน่ากลัวอย่างนั้นเหรอ พวกเราเนี่ยปฏิเสธมันไป ทีนี้พวกเราก็เลยเหลือแต่ซาก เราถูกทำให้กลายเป็นคนของโลกใบนี้โดยสมบูรณ์โดยที่เอาวิญญาณของพวกเราเนี่ยใส่เข้าไปในตุ๊กตาโอ้ฉันไม่รู้เลย เฮ้ย ฉันปลดเชือกนายแล้ว เฮ้ยบันไดวะ ปีนบันไดขึ้นไปบันไดที่อยู่หลังนาย ตอนนี้แล้วนายเนี่ยจะเจอกับทางออก ออกจากโลกใบนี้โอเค ขอบคุณนะทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วกัปตัน มาแล้วใช่ป่าวะตื่นตกใจไปหน่อยเฮ้ยเจ๊โมโหแล้ว กัปตันมาริน พวกแก พวกมันบอกอะไรกับแก อ้ากัปตันวิ่ง วิ่งเดี๋ยว นี่เราวิ่งออกมาจากห้องกัปตันแล้วนะครับ นั่นคือเมื่อกี้คือห้องกัปตันมารีนอย่างนั้นเหรอ ออกไปจากนี่กันเถอะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งวิ่งเร็วกว่านี้วิ่งไป อือโอ้โหโอ้โห วิ่งไปกระโดดลงไปเลยเพื่อนกระโดดลงไปเลยเดี๋ยวก็กลายเป็นหุ่นหรอกลงน้ำไปก่อนไม่เป็นไรหรอกนะเอ้ยไม่ได้ดิ เอาทำไมค่อยๆเดินแล้วล่ะแล้วฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเล่า ก็แน่นอนดิอยู่กลางทะเลแบบนี้จะออกไปจากตรงนี้ได้ยังไงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วว้า กัปตันครับ เออให้ผมทำอะไรผมก็ยอมกับกัปตันมารีนเฮ้ยคุณต้องการอะไร คุณหมายถึงอะไรที่หมายถึง สัญญานั่น ใช่แล้วใช่แล้ว นี่คือโลกที่ฉันเนี่ยสร้างขึ้นมา ฉันจะไม่ปล่อยให้นายหนีไปจากฉัน เอาล่ะมานี่สิเอาฝนตก ฮะ อะไรนะ่ะ เอ้า ฟ้าผ่า ฟ้าผ่ากัปตันมาลิน เอ้า เออกัปตันมาลินเพิ่งโดนฟ้าผ่าอย่างนั้นเหรอ อะไรครับเนี่ย ฉัน ฉันโดนช่วยไว้อย่างนั้นเหรอ ควันออกปากเออ นี่มันไม่ทำให้ฉันเนี่ยตายหรอกนะ ฉันจะไม่ยอมตาย นี่เธอ โดนฆ่าไม่ตายอย่างนั้นเหรอ มา มานี่ อ้าวนี่คือจบเลยเหรอครับ ความจริงของกัปตันมารีนไม่ใช่ความจริงของ Beauty Witch สำหรับผมเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับว่าจริงๆแล้วกัปตันเขาต้องการอะไรแล้วก็เราเนี่ยเข้ามาที่นี่ได้ยังไงแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาที่นี่ได้ยังไงนะครับอันนี้คืองงจริงๆนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ Truth of Beauty Witch Marine Treasure Ship นะครับโอ้งงชื่อยาวก็ยังงงเข้าไปใหญ่นะครับเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าเอ้ยมันคือเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมงงนิดนึงนะครับส่วน เพื่อนๆคนไหนมีเกมผีนะครับหรือว่าเกมหลอนๆอะไรอย่างนี้แนะนำเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับแชร์ให้ผมฟังนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหามาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยกัปตันมารีนนะครับอันนี้ไงเขาบอกว่าเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับฮาชูมารีนก็น่าจะเป็น กัปตันที่อยากน่ารักอยากสวยตลอดเวลาหรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่เขาก็น่าจะมีสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มอบความความเด็กความสวยให้กับตัวเองนะครับแลกกับความกลัวหรือว่าอายุของผู้อื่นนะครับอ้าวสุดท้ายผมโดนจับกลับมาแล้วไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปสวัสดีครับกัปตันและตอนนี้ ชื่อของเธอ จะเป็น จบเหรอ อ๋ออันนี้คือผม รู้เพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือเขาบอกว่าชื่อของเธอจะเป็นเนี่ยก็น่าจะหมายถึง I guess she got you too ฉันเดาว่าเธอน่าจะได้ตัวนายเหมือนกันนะ เฮ้ยเรื่องราวยังไม่จบนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ นายเนี่ยยังมีโอกาสครั้งต่อไป ลองใหม่ได้นะเฮ้ย เฮ้ย ย้อนเวลาเหรอ สรุปว่าเนื้อเรื่องจบหรือยังเอ่ย หรือว่าหมายถึงให้ผมเข้าไปเล่นใหม่อ่าน่าจะจบจริงแล้วนะครับแอมไซแอนเอาจริงๆก็คือ ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะถูกจับมาเป็นตัวละครของ โลกของกัปตันมารีนนั่นเองนะครับอันนี้เอาประมาณนี้ละกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันนะครับเหมือนเดิมนะครับอยากดูอะไรหรือว่ามีความคิดเห็นไงเนี่ยก็ลองแชร์กันไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย Truth of Beauty Witch Marine's Treasure Ship แล้วผม BosChoo ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับบ๊ายบาย